ทำไมต้อง Amustbeauty จริงๆ แล้วร้านนี้ขายอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ร้านเราขายน้ำหอมแท้ 100%ทุกขวด มีทั้งน้ำหอมขวดใหญ่ น้ำหอมแบ่งขาย full box tester box น้ำหอมมินิ มีมากกว่า 300 กลิ่น และมีแบรนด์ชั้นนำอีกมากมาย วันนี้ไอจะมาบอกวิธีว่าร้านเราแบ่งขายน้ำหอมกันยังไง และน่าเชื่อถือแค่ไหนกันค่ะ วิธีการแบ่งน้ำหอมขายนะคะไอก็แบ่งมาจากขวดใหญ่แบบนี้นะคะ ของแท้แน่นอน 100%ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะไอก็จะดึงฝาน้ำหอมออกมาแบบนี้ก่อน แล้วก็ดึงหัวสเปรย์ของน้ำหอมออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นำ syringe ขนาด 10 ml นะคะ มาต่อกับตัวต่อหัวสเปรย์ให้ได้แบบนี้ค่ะ เราก็นำมา กดที่หัวสเปรย์ของน้ำหอมขวดใหญ่นะคะ แล้วค่อยๆดึงแบบนี้นะคะ พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ อันนี้ไอเอาเป็นแบบ 5 ml นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาใส่ในขวดแบ่งขายแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดฝานะคะ เสร็จแล้วก็นำชื่อมาติดค่ะ เป็น So Scandal นะคะ ติดที่ขวดแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเราขายแต่น้ำหอม ที่จริงแล้วเรามีสกินแคร์จากเคาน์เตอร์แบรนด์คิดว่าดีต่อคุณลูกค้าแน่นอน เราจึงนำมาขายค่ะ สุดท้ายคือเราจะบอกว่าร้านเราขายของแท้แน่นอน 100%ทุกขวด มีออเดอร์ทุกวัน ส่งสินค้าจริง และมีรีวิวอีกมากมาย ถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่ขาย ถ้าคุณไม่มั่นใจเราสามารถให้คำปรึกษาได้ สามารถเชื่อใจเราได้แน่นอน 100%ค่ะ